อีกหนึ่งแกงส้มปลาร่อยๆก็ต้องยกให้เมนูแกงส้มปลากระบอกค่ะเพื่อนๆวันนี้แม่จะมาโชว์ฝีมือทำแกงส้มปลากระบอกใส่ลอกอเรื่องกันค่ะ
วัน
แม่ไปได้ปลากระบอกสดๆมาจากชาวเล่เลยค่ะเพื่อนๆวันนี้แม่ก็จะเอามาแกงส้มกับลอกอค่ะลอกอเรื่องเรื่องส้มๆแบบนี้เอามาแกงส้มจะให้ความหวานร่อยมากๆค่ะเพื่อนๆแม่ก็ตั้งหม้อหลายเครื่องแกงกับเคยให้เข้ากันหลายเครื่องแล้วแม่ก็จะใส่ลอกอลงไปค่ะลอกอที่ซี่เรื่องส้มแบบนี้นี่เขายังเนื้อไม่นิ่มนะคะเป็นลอกอที่ยังเนื้อแข็งอยู่แต่เวลาเอามาแกงส้มแบบนี้เพราะเขาสุกนิ่มก็จะให้ความหวานแบบร่อยมากๆค่ะเพื่อนๆพอลอกอของเราสุกได้ประมาณ
เป็น เป็น พอ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตามด้วยปลากระบอกลงไปได้เลยค่ะบ้านแอนเวลาซื้อปลากระบอกมาก็จะเอามาแกงส้มไม่ก็เอาทำเมนูต้มส้มค่ะปลากระบอกสดๆนี่เขาก็จะมีเนื้อหวานมันมากๆเอามาทำได้แทบทุกเมนูเลยค่ะเพื่อนๆวันนี้แม่ก็จัดปลากระบอกแบบหล่นๆหม้อจุกๆเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆเวลากลับบ้านได้กินของดีๆวัตถุดิบสดๆส่งตรงมาจากชาวเล่แบบนี้มันดีต่อใจจริงๆค่ะเพื่อนๆใส่ปลาลงไปแล้วจากนั้นก็ปิดฝารอปลาสุกเลยค่ะพอปลาสุกก็มาปรุงรสกันแม่ก็ปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียกความเปรี้ยวตามชอบตามด้วยน้ำตาลปี๊บแล้วก็น้ำปลาลงไป
บ้าน ปลา เพื่อน
เพื่อนๆก็ปรุงรสชิมรสตามชอบได้เลยค่ะและที่ขาดไม่ได้เลยก่อนปิดแก๊สก็ต้องบีบมะนาวสดๆลงไปเพื่อเพิ่มความหอมเปรี้ยวให้กับแกงของเรานาทีนี้บอกเลยว่ากลิ่นแกงส้มหอมทำเอาน้ำลายแตกเลยค่ะเพื่อนๆปลากระบอกสดๆเอามาแกงส้มลอกอเรื่องแบบนี้ว่าเข้ากันร่อยมากๆแม่ก็มารับประกันความร่อยจังหู้เหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ
เยี่ยมเยี่ยม
กินได้หรือเททิ้ง
กินได้ที่เททิ้งสุดยอดค่ะ
อ่าเททิ้งลงท้อง
นอกจากแกงส้มปลากระบอกลอกอเรื่องแล้ววันนี้ที่บ้านแอนก็แกงเลียงยอดภูมิแล้วก็พัดน้ำเต้าค่ะมาค่ะมาค่ะเพื่อนๆตักข้าวสวยร้อนๆมาร่อยจังหู้ด้วยกันค่ะ